ได้มีแห้งนะยาย
เลย สวัสดีครับ เป็นอีกมือหนึ่งครับเข้ามาในเมืองครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนครับผม พบกับผมบ่าวสกล คนสว่างครับแรงงานไทยนิสราเอลครับ หลังจากมื้อนั้นไล่สดไปพี่น้อง มาวันศุกร์ เนาะมื้อนั้นมาวันศุกร์ ร้านค้านี่ปิดมึกเนาะ มื้อนี้มาวันจันทร์พี่น้องอ่า วันจันทร์ร้านค้าเปิดแล้วครับวันนี้เนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในเมืองนะครับผมในเมืองอยู่นาเลียนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็ เขาเปิดร้านนะครับเปิดร้านก็จะมีคนหลาย ประเทศอิสราเอลนี่วันหยุดนี่สิคือวันศุกร์นะครับแล้วก็วันเสาร์ครับแต่วันอาทิตย์นี่เป็นวันทำงานกับวันจันทร์นะครับ เขาจะหยุดแค่ สองมื้อ วันศุกร์กับเสาร์ครับผมวันศุกร์ก็หยุดครึ่งมื้อ วันเสาร์นี่หยุดเต็มมื้อเลย ครับ หลังจากมื้อนั้นมารู้สึกว่าสิ ถนนโล่งเลยครับถ้าใครได้เบิ่งคลิป ผมไลฟ์สดเนาะมื้อนั้นเนาะมาวัน ศุกร์ครับผม อ่าแต่มื้อนี้เป็นวันจันทร์ครับผมวันจันทร์ได้หยุดอีก ครับ แต่ว่ามื้อนั้น วันศุกร์นะ ที่มา เลิกงานก็เลยพากันมาเพราะว่าเงินมันออกมื้อนั้นนะครับผมเงินออกมื้อ วันศุกร์ครับ เป็นแปลกๆอย่างไรบุ เบิ่งพี่น้อง มีแต่คนไทยนะใส่ใส่แมสครับเบิ่งคนบ้านเขา เขาบ่ใส่แมสเด้พี่น้อง พี่เบียร์ป่ะ
สามปองวะ
เออ
หลายมันสิอื้อยัวเนี่ยนะเอาพูละปองละปองถือย่างมาเธอไปซื้อ
เออเอาไว้ไว้ไว้ ครับผมเบิ่งคนบ้านเขาสิ บ่ใส่แมสกัน น้อยนะคนใส่แมสเนาะ ส่วนมากสิบ่ใส่พุ่นละ ก็มีใส่เนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อนี้สิไปซื้อผักครับผมมามื้อนั้นร้านผักบ่เปิด แต่มื้อนี้สิไปซื้อผัก ซื้อผักแล้วก็อาจจะ ซื้อรองเท้าจากคู่พี่น้องว่ารองเท้า รองเท้าบ่มีใส่แล้วมันแข็ง รองเท้า เดี๋ยวตอนนี้รอทีมงานกันแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับบรรยากาศอยู่ในเมืองของประเทศนาเลียนะครับผมอยู่ประเทศอิสราเอล ในเมืองนาเลียของประเทศอิสราเอล ประเทศนาเลียท่าน <laughs> ของไผ่
น่าเรียก
โทรศัพท์ไผ่ โทรศัพท์ไผ่หลัง เอาของเฮาบ่ บ่ ไปเดินต่อพี่น้อง
อ๋อ
โทษนะ โอ้ทำนี้มีลูกแล้วบ่นี่โอ้เฒ่าเลยเนาะอายุหลายแล้ว
โอ้ย สิบสามก็มีได้แล้วล่ะ
โอ้โหสิบสามก็มีลูกได้แล้วบ่เฮ้ย เสียงดนตรีมาใช่ปะ
หืม
แต่มีคนใส่แมสแน่บ่ใส่แมสแน่ครับ ส่วนมาก จะบ่ใส่มากกว่า เนาะ ส่วนมากจะบ่ใส่มากกว่าเนาะ ตอนนี้ก็กำลังพากันย่างไป ไป ร้านขายผักนะครับผมขายผักขาย รองเท้า ครับผม จะไปสิ้นสุดที่อยู่
ตัวละยี่สิบบาทเหรอวะ
ว่าง ขายผัก
เสือไหม
เออยี่สิบ เสื้อกล้ามเลย
วะเอาเกลือวันวะ เออใช่ไหมเสือเดือนไหนก็ให้เสือไม่ใช่
ตัวละตัวละ
เออมาสุดหล่อผมเคยเห็นไหม
ตัวละ ตัวละสามบาท เสื้อตัวละสามบาทพี่น้อง
แมน
ครับผม ตอนนี้ก็พาย่างเลาะเรื่อยๆครับผม เมื่อนี้ เมื่อนี้ยุดสี่คนนะครับ
ได้
ได้ยุดกันอยู่สี่คนทีมงาน ครับ
ต้นมาสั่งปะ
บ่ได้สั่งเลยวะ
เนาะ
ถ้าทั่วไปก็สั่งแล้ววะ ถ้ากินบ่
กินเอากินเอาบาบูทูธอ่ะโอ๊ย
ยากอยู่เลย
ก็ตกงานบ่ฮะ
ขนมพี่น้อง
เดี๋ยวผมพูดแล้วที่หาแล้ว
เมื่อนี้เพิ่นยังบ่แล้วบ่โอ้เพิ่นเอาไปตั้งทางหุ้นมื้อนี้
ไม่ได้บลูทูธได้เครื่อง
ก็ยากบ่สั่งบ่วะ ถ้าทั่วไปก็ยากก็สั่งกันแล้วนี่
อิ่มแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแรงจิ้มจุ่มมากินอ่ะ
อ้าวกินจุ่มเนาะตอนแรก นะครับมื้อนั้นผมไล่สดผมมานั่งตรงนี้พี่น้อง นี่ว่างดอกไม้งามๆนี่ให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้ก็นั่งอย่างครับ
นั่งตัวละ
นั่งตากแดดใกล้เราคุณพากันนั่งตากแดด นี่ครับดอกไม้ครับผม สวยๆงามนะครับดอกไม้หอมนะครับนี่ดอกอันนี้ หอม บรรยากาศอันนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขา เป็นตัว L เนาะเป็นตัว L ก็จะมีคนนั่งเล่น กินลมชมวิวครับผม บรรยากาศดี ถ้าวัน ปกติก็จะเป็นอย่างนี้แหล้วครับคนหลาย อืม รถลากก็หลาย ต่างจากที่วันศุกร์ผมมาไล่สดเมื่อเนาะ ครับผม บรรยากาศ น่าอยู่ครับเมืองเขาสะอาดสะอ้านครับผม เมืองเขาจะสะอาดสะอ้านน่าอยู่นะครับ พามามาย่างเล่นพี่น้อง <laughs> ครับ โอ้ รถจักรยานพี่น้องมีฮอต ดอกไม้เต็มเลย <laughs>
เจ้าเปิด มีก็ได้แม่มี
มื้อนี้ก็ หยุดกันสี่คนครับมื้อนี้วันหยุดสี่คน
ไปฟัง
เนาะข้างหลังนี่ก็เป็น เสาใส่แมสเว้ย ข้างหลังนี่เป็นดอกไม้งามๆพี่น้องเนาะ ถ้าย่างไปทางนั้นสิ เป็นเป็นรูปตัว L นะครับเป็น เป็นร้านค้าให้ย่างอ้อมไป แต่กับบุก ยังไม่ได้ย่าง ครับผม
เอกสรุป
โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมเนาะ พอดีแบตกล้องกะ เรือน้อยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
มาจู้ยังกว่าจะทั่ว
ครับผมตอนนี้กำลังจะพาเดินข้ามทางมาลายเขานะครับทางมาลายเขาก็จะมีไฟ เนาะ มีไฟ พอเวลามีรถมาก็จะจอดพอดี ไปเดินพี่น้องเดิน ครับ ตรงหน้าเขาก็จะมีอะไรสวยๆงามให้เบิ่งเนาะครับผม
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิ
ไป
ไปเรื่อยก็จะพาพาย่างไป ซื้อผักนะครับผม ซื้อผักซื้อผัก มา เดินเที่ยวแล้วกันครับเมื่อนี้ในเมืองนะครับ กับทีมงาน สามสหาย สามสหายสไตล์มาอยู่ได้นี่ร้านไหน ซื้ออย่าง
ครับรู้
หูฟังบ่ พะเยา
เงินบ่พอวะ <laughs> ไปบอกเกิบดีกว่า
เกือบบ่
เออ อันดับแรกต้องต้องได้เกิบก่อนนะ
ลำโพงบลูทูธ
ว่าของมันใส่เนาะใส่ซุมื้อ
เกือบ เกือบไปใส่งานนี่บ่
แม่น
อยากได้อยู่จะกู้อยู่ นี่ครับ เมื่อนั้นมาร้านพักร้านนี้ก็ปิด เปิดใหม่นี่ บ่ถืออยู่บ่เหรอ
โอ้เปิดนานแล้ว โอ้เข็มขัดว่ะ
ฮะ
ก็ไปเข็มขัดก็
ตอนนี้ก็จะพาเดิน ไปเรื่อยๆกำลังจะถึงจะถึงไอ้ ว่างซื้อผักกันนะครับนี่ครับ
อ่ะเสื้อผ้าโอ้เด็กน้อยวะ
เสื้อผ้าเขาครับ เสื้อผ้าเด็กน้อยครับพี่น้อง
อืม
โอ้งามดีเนาะแล้วตัว
ว่าตัวละร้อยร้อยร้อยกว่าบาท
ตัวละเจ็ดสิบเก้าก็มี ครับผม บนรองเท้าป่ะ
นี่ว่าจะได้เกือบที่งานเห็นเกือบนี่เอาเกือบนี่ดีกว่าวะวะ
ไปจักบาทวะนี่ปะ
นิ่มดีเนาะ
เอ้าหกสิบเก้าบาทหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
เก่ากูรู้เก่า
โอ้ซื้อจะคู่ก็น่าสนะ
ซื้อไปใส่ให้งานดีอยู่เด้นิ่มดีนะ
มันก็มีแต่เบอร์น้อยใช่ปะ
ตัวนี้เด้ มันมีเบอร์นั่นอยู่ถาม ราคาหกสิบเก้า
เจ็ดสิบบาทพอดี
เออ เออพอเอาอยู่ด้วยนี่
เจ็ดนี่ครับผม มีแต่คู่งามครับเจ็ดสิบเชคเกล เนาะ เพื่อน
คุณ
รถคู่น้อยแท้
ถามมันดูเบอร์มันเลยมีเบอร์ไอ้นั่นอยู่วะ เบอร์สี่สิบ
สี่สิบสอง สี่สิบไว้หรอกสี่สิบสองอันนี้
เออตกสี่สิบสองเหรอ
เบิ่ง โอ้นี่สี่สิบสองเลยนี่ เนี่ยเบอร์นี้สี่สิบสองเนี่ยคือน้อยแท้
เบอร์
ไม่ใช่สี่สิบห้าเห็นบ่
เออ
กระโดนกระโดนไปแล้วเนี่ยของเล็กน้อยมั้งนี่เนาะ ใช่เนาะ
งาน ของผู้ใหญ่เนาะ เอ้ยเอาดิ
ถามมันเลย
เอาไหมเดี๋ยวรอเขามาก่อนซื้อรองเท้าพี่น้อง
ต้องอยากได้ผ้าปูที่นอนไหมวะ
มันต้องมีเลยพี่ว่ามันกล่องหลายอยู่มันต้องมีเบอร์เบอร์ใหญ่อยู่
มันบ่
เออ
งามอยู่ดิพี่น้องผมว่า เจ็ดเจ็ดสิบเช็คเกลกับประมาณเจ็ดร้อยบาทเท่าแล้ว เจ็ดร้อยบาทเท่า โอ้ย
ฮะเอาไหน
ไปไปลองเลือก
นี่กล่องมีอยู่นะนี่บ่
เออเอา
ไม่สนไม่สน ไม่สนใจดอกนะรอลูกน้องอย่างเดียว
เอา เจ็ด
เอาเสียง
นี่ได้ดีวะ นี่นี่วะ
ด้านผ้าพี่น้อง
นี่
เบอร์ยัง
สี่สิบห้า
อ่า
เบอร์ forty-five
อาราบายิมมะขเมียด
เออ
หลายครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทีมงานกำลังเลือกซื้อ รองเท้านะครับโอเคครับผม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องนะครับผม อ่าโอเคครับแต่ว่ารองเท้านี่งามอยู่ ครับผมร้านสุดท้ายของทีมงานครับผมคือร้านพักครับ คือร้านพักเนาะครับโอ้แบตกระชิมืดแล้วพี่น้องบาทนี่ สิได้ปิด คลิปนี้อยู่กับร้านพักนี่นะครับบอกแอปเปิลก็มีพี่น้อง กุ้งหาเด้อเดี๋ยวเขาจะเข็นรถเข็นมาให้ ทีมงานกำลังเลือกซื้ออยู่ครับตอน กำลังเลือกซื้ออยู่ มีหลายอย่างพี่น้องบักส้มก็มี กระเทียม อันนี้มักซิดาแต่นี้พี่น้อง ฝรั่งมักซิดาอันนี้มันฝรั่งครับผม มันฝรั่งก็มีผักโอ้ยสิพาไปเบิ่งพริกเมเจอร์ต้นหอมบ่นี่ ต้นใหญ่ใช่ พี่น้องเบิ่ง มันก็โพดโพโพดนี่ ต้นหอมบ่นี่ ว่าใหญ่กูแขนผมบุญโอ้ โอ้ พักพี่เด้อพี่ บางนี้มันอันเจ้าของร้านเนาะบางนี้ เนี่ยเอาอยู่อ่ะ พักอย่าง
เอาไปเบิ่งเจ้าอัน เดี๋ยวก็เข้าไปนี่ก่อนเด้อ
เดี๋ยวเลยจับใส่เลยคู่ เราจะเป็นคนถ่ายอย่างเดียว เดี๋ยวแบตมดกับสีปิดพอดีพี่น้อง เนาะ โอ้ยรอบก่อนกับเฮาแหละเป็นคนเอาทิ่มข้างขยะเปื่อยหมด นี่เดี๋ยวกระดำดอกอีกแล้ว
บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
ไม่งั้นเปื่อยเลยกระดำดอก ป๊าด
เฮ็ดแน่เนาะ
กระดำรุ่นใดนี่มันคือใหญ่แค่นี้ โอ้เบิ่งมือผมพี่น้องเบิ่งกับปั้นผม กับปั้นน้อยๆนึง สุดยอดดี
กินเหล้าหลาย
ผมก็อยู่ร้านร้านพักนะครับผมอยู่ร้านพัก ซื้อของก็ตอน ครับ อาจจะปิดคลิปอยู่ร้านพักนี่นะเพราะว่า เพราะว่าไอ้แบตกล้องจะมืดแล้วครับเนาะ ครับผม กับทีมงาน ทีมงานกำลังหาซื้อพุ่นนะ มาเมื่อนั้นวันศุกร์บ่ได้พวกพักนี่แหละ เมื่อนั้นสมาเข้ามาเล่นซื้อมาในเมืองมากดเงิน เมื่อนี้ต้องการ พักการมีละเอาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ได้อย่างแน่นี่ ได้กระหล่ำสองหัวแล้วก็พักก้อนหนึง เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสกลไปจับเอา เอาอันนี้ก่อน ถั่วงอกพี่น้องเบิ่งถั่วงอกซอยกันนะ โอ้ถั่วงอกคือเละแท้นี่ โอ้ถั่วงอกบ่คือแล้วครับ ซ้ำแล้ว โอ้ไม่เอา ถั่วงอกบ่งามคุ้ง เละละ เออ ถั่วงอกไม่เอา แล้วอย่างเพื่อนอื้อหือเต็มเลยครับ จักอย่างนี้
เอาเลือกช่วงที่มันได้โดนๆแน่นะ
เมียน นี่ของใส่นี่ก็ได้เพื่อนนี่ของตัวใส่เครื่องนี่
เยี่ยมรู้นี่
อืมล้างรถ
เราละลุย
กระเทียมเขาก็เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดหัวละแล้วก็เอาไปอีก
เยี่ยมก็ขึ้นนะ
ขึ้นราคาป่ะ
ราคาเลย
เบิ่งเหรอโลสามสิบบาท
โอ้กี่ร้อยเถอะวะ โอ้ร้อย เอาอยู่วะ
แล้วแต่
เมื่อเท่ากับไปซื้อไปงามเลยนะ
เนาะ
งามมันก็
แต่
ครับหลายอย่างอันนี้มะเขือเทศ
มันใหม่ไง
มะเขือเทศมีแบบน้อยๆช่องน้อยๆก็มี อันนี้ฟักทองบ้านเขา ฟักทอง มักอื้อนั่นละเออ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวฝรั่งเอง
แล้วไปเบิ่งต้นหอมต้นเหือมพ่อละ แล้วก็พักไอ้นั่นละ ไอ้พักไอ้ที่เขากินละโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่ามื้อนี้ก็มาสุดที่ร้านผักนะครับผม ที่ร้านผักครับผม วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม หาซื้อของกินเพื่อที่ประทัง ในแต่หนึ่งเดือนเนาะพี่น้องเนาะเนาะ ผมก็ได้รองเท้าคู่หนึงรองเท้า ครับผมเดี๋ยวขอลาด้วยคลิปนี้เลยแล้วกันครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ